สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ กับการนำคำผญาม่วนๆ มาเล่าสู่ให้กันฟัง ใกล้สิพ้นปีเก่า ปีใหม่ก็จ่อเข้ามาแล้ว มื้อนี้ผู้เว้าก็เลยสิถือโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ถือว่าเป็นของขวัญจากใจในปีนี้จากผู้เว้าถึงทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เฮามาฟังผญาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันกับผญาที่ว่า ปีใหม่มาให้บุญพาวาสนาส่ง มาฟังผญากันเลยค่ะ ในโอกาสปีเก่าพ้น ผลบุญให้หนุนซอย เทิงผู้ใหญ่ผู้น้อยให้ถอยจากเรื่องที่หมอง ให้สมปองทุกด้าน การงานให้เฮืองฮุ่ง สิ่งมุ่งหมายทุกเรื่องให้ลุล่วงส่วงสบาย มีสุขหลายเหลือล้นให้เป็นคนรวยทรัพย์ จับอิหยังกะได้ มีกินใช้กะพ่องเหลือ ไปทางใดมีคนเกื้อจุนเจืออยู่ซุยอม กายและใจกะพร้อม สุขภาพให้สมบูรณ์ ยามเมื่อปีใหม่พุ้นให้เพิ่มพูนโภคทรัพย์ เซาอาภัพเบิดโศก บ่มีโรคมาไผพาน ให้มีสุขสราญล้น พ้นภัยไกลโควิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาคุ้มคอยตุ้มให้ซุ่มเย็น ให้ได้เห็นความแจ้ง มีแสงธรรมนำชีวิต คิดสิ่งใดกะให้ได้สมด้วยดังมโน ให้สุขโขสุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า บ่ต้องอุกอั่งเอา ความเศร้าอย่าสู่มีซะแล้ว ต่อแต่นี้ไปหน้าให้พบพาโชคใหญ่ ไผผู้มีเรื่องหนี้ให้หนีพ้นผ่านไป ให้เจ้ามีเงินใช้หลวงหลายจนเหลือไถ ยามปีใหม่มาฮอดให้พบพ้อแต่สิ่งดี พากันมีหูตาแจ้งให้เห็นธรรมที่ใสส่อง มองทางใดกะสอด ทางโชคกะแล่นโฮม โอมนะโมพุทโธเจ้า ธัมโมให้เป็นฮ่ม โอมสังโฆให้มาคุ้มปกป้องคู่สุคนแน่ถอน ปี 2565 เป็นเวลาที่สุขยิ่ง พบแต่สิ่งดีเลิศประเสริฐแท้แก่ตู่เฮา ให้พ่อแม่ผู้เฒ่าอายุยาวผ่องอบอุ่น ให้มีบุญสุขอยู่หลานลูกได้เบิ่งแยง ถ้าลูกแดงเด็กน้อยให้เป็นคนที่เลี้ยงง่าย มีร่างกายสมประกอบสุขภาพกะห้าวหัน เยาวชนว่านั้นให้พากันสดชื่น เป็นบุคคลตื่นรู้ เป็นคนฮู้หอมธรรม มีภูมิฮู้และภูมิธรรม ในโอกาสปีใหม่นี้ก็มีคำนำมาฝาก จากหัวใจผู้เว้าเป็นคำเอื้อนเอ่ยจา ปี 2065 ด้วยเวลามาบรรจบ ครบ 3 ปีย่างเข้าที่มาเว้าใจผญา ขอพ่อลุงแม่ป้าเยาวชนคนน้อยหนุ่ม ซุมหมู่เฮาถ้าฟังแล้วลางคนนั้นกะซอยแชร์ ถ้าบ่ดีกะซอยแก้ ติเตียนสะท้อนคลิป ขอยกมือ 10 นิ้วสิน้อมกราบถ้ารับฟังซะแล้วพี่น้องเอ๋ย ใกล้สิฮอดมื้อปีใหม่กันแล้วเด้ค่ะ มื้อนี้ผู้เว้าก็เลยนำผญาเกี่ยวกับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มาฝากกัน กับผญาที่ว่าปีใหม่มาให้บุญพาวาสนาส่ง เนื่องในโอกาสปีเก่า 2564 ผ่านไป และปีใหม่ 2565 ใกล้สิย่างเข้ามา วันเวลาผันเปลี่ยนไปสุดแสนสิไว สิเห็นได้ว่าวันเวลาของชีวิตนั้นสั้นนัก ผู้เว้าขอถือโอกาสนี้อำนวยอวยพรมายังแฟนเพจทุกๆท่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้นในทุกๆด้าน ขอให้เรื่องที่บ่ดีให้เบิดไปกับปีเก่า ขอให้ผู้มีหนี้ก็มีหนี้เบาบางลง และให้พบแต่โชคมีชัย ขอให้เป็นผู้มีสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์และแข็งแรง อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บ ไกลจากโรคโควิดและโรคภัยต่างๆ ขอให้เห็นแจ้งในธรรม ให้มีความสมบูรณ์พูนสุขด้วยโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็ขอให้อายุยืนยาว และมีลูกหลานอยู่อบอุ่นอ้อมข้างอ้อมแอว ถ้าเป็นลูกหลานก็ขอให้เป็นผู้ที่เลี้ยงนอนสอนง่าย สำหรับเยาวชนและวัยทำงานก็ขอให้โชคหมานและทำงานสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ ในโอกาสนี้ผู้เว้าเจ้าของเพจคุณค่าเมื่อยังมีลมหายใจ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เคารพ บ่ว่าสิเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี เยาวชนคนหนุ่มสาว นักวิชาการ นักปราชญ์ และพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ที่คอยเป็นกระจกส่องสะท้อนการผลิตคลิปต่างๆ และปี 2565 นี้ก็ถือว่าย่างเข้าปีที่ 3 ของการผลิตคลิปผญากันแล้วเด้ค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทแห่งความคิดและสติปัญญาที่มีอยู่ ผู้เว้าก็สรรหาหยิบเอาสิ่งที่ดีงามมาเว้าสู่ให้กันฟังเพื่อเป็นข้อคิด เพื่อสะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมชุมชนของคนในชุมชนท้องถิ่น เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อต่อยอดและกระตุ้นเตือนสติสังคม ถ้าท่านมีข้อเสนอแนะประการใดก็สะท้อนเข้ามาให้ผู้ฟังได้รู้จักนำแน่เนาะค่ะ สิเป็นพระคุณอย่างสูง สุดท้ายนี้ผู้เว้าก็ขอย่อมือ 10 นิ้วขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่ติดตามรับฟังผู้เว้าเว้าผญามาตั้งแต่ปีแรกจนฮอดปีนี้ ที่กดติดตาม กดถูกใจ และกดแชร์ให้พร้อม บางท่านก็สะท้อนเนื้อหาของเพจ และก็สรรหาความรู้มาให้ได้เบิ่งได้อ่านกันเนาะค่ะ บางเทื่อผู้เว้าอาจสิเว้าถูกใจหรือว่าผิดใจกันแน่ก็ต้องกราบขออภัยเนาะค่ะ จั่งใดก็แล้วแต่ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่มีส่วนซอยในการสืบสานและอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมชุมชนลาวอีสานบ้านเฮา บ่ว่าสิเป็นเรื่องของฮีต 12 คอง 14 แนวปฏิบัติที่สืบทอดต่อๆกันมา การเว้าการจา ภาษาถิ่น อาหาร การแต่งกาย ดนตรี การแสดง หรือการละเล่น รวมไปถึงความเชื่อต่างๆ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็มีคุณค่าความสำคัญแตกต่างกันไป ล้วนเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่ผู้เว้าพยายามสรรหามาเล่าสู่ให้กันฟังในรูปแบบของผญา เพื่อให้ผู้ฟังแม่นแท้คนลาวอีสานได้นึกย้อนถึงอดีตตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดไปนำกันเนาะค่ะ ที่เพิ่นเคยจ่ายผญากันตั้งแต่เก่าก่อน ซุมื้อนี้ก็หาฟังกันยากแล้วเด้ค่ะ ผู้เว้าก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะ ในการอนุรักษ์และสืบสานคำผญาต่างๆเอาไว้ เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและสืบสานกันต่อไป เอาละค่ะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนเนาะค่ะ ปีใหม่มาให้บุญพาวาสนาส่งกันสู่คน มีโชคมีชัยหมานๆกันทั่วหน้า อยู่ดีมีแฮงกันสู่คน สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ